สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูว่าวิธีการเช็คอาการตัวเองว่าที่เราปวดอยู่เนี่ยมีโอกาสที่มันจะเป็นโรคอะไรได้บ้าง สอนวิธีง่ายๆ อย่างเช่น ตอนแรกคุณลุงปวดตรงไหน ชี้นะชี้อธิบายหน่อย
เอ่อปวดบริเวณสะโพกตรงด้านนี้ฮะ
ปวดแค่ตรงนี้
ใช่
ปวดตอนไหนบ้าง
รู้ป่ะ ปวดตอนที่เราลงเท้าจะเดิน
เวลาลงน้ำหนัก
ใช่
ใช่ไหมโอเคเนี่ยค่ะ
ใช่
ปวดที่สะโพก แต่ถามว่าเป็นเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทหรือเปล่านะ วิธีการเช็คง่ายๆแบบนี้ ตัวตรงอย่างนี้นะ เมื่อกี้อ่ะเราตรวจกันไปแล้ว อันนี้คือผ่านการรักษามาแล้วนะ รักษาไปครั้งนึงเนาะเมื่อกี้ไปรักษาเมื่อกี้เองเลย ทีนี้ลองยืดตัวขึ้นดู วิธีการเทสง่ายๆก็คือว่าปัญหาที่สะโพกเนี่ยเราเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหรือปัญหานั้นมาจากกระดูกสันหลังหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการปวดสะโพกนะคะ มักไม่ค่อยมีปัญหาที่กล้ามเนื้อสะโพกนะ มักจะปัญหามาจากที่เอวนะ ดังนั้นวิธีการเทสว่าปัญหานี้มาจากปัญหาที่เอวหรือเปล่า วิธีการคือนั่งแบบเนี้ย จังหวะยืดตัว ลองแอ่นหลังดู
อืม
อ่ะ ลงไปปวดตรงนี้ยัง ลงไปปวดไหม
ใช่
คะแนนต่อเท่าไหร่ได้
ถ้าความปวดแล้วก็ประมาณอ้าวสาม
สามใช่ไหม ลองดูเห็นไหม พอเรายืดตัวขึ้นใครก็ตามที่ยืดตัวขึ้นแล้วลงไปปวดตรงนี้ นี่คือโอกาสสูงแล้วว่าปัญหามันมาจากเอว ลองหย่อนตัวลง พอหย่อนตัวปุ๊บ สบายขึ้นไหม
สบายขึ้น
อ่ะ เห็นไหม พอหย่อนตัวอาการตรงนี้เปลี่ยนแปลง แต่พอยืดตัวขึ้นปุ๊บ ประมาณนี้
ใช่
ลงไปปวด
จะปวด
สามเต็มสิบเนาะ
อ่า
ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
จำได้ไหมตอนแรกก่อนรักษาเท่าไหร่
เจ็ดเออ
อ่า จำได้ไหมก่อนรักษาตอนนั้นใช่ไหม
เจ็ดเจ็ด
เราแอนเข้าไปแล้วมันปวดตรงนี้มาเจ็ดเต็มสิบเนาะ
ใช่ ใช่
โอเค ลง เห็นไหมคะ วิธีการสังเกตง่ายๆเลยก็คือ เรายังไม่ได้ขยับอะไรที่สะโพกเลย เราขยับแค่เอว ขยับเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มุมกระดูกที่เอวปุ๊บ แล้วไปปวดลงข้างล่าง นี่คือตัวบ่งชี้แล้วว่าปัญหาที่เราเป็นมาจากโครงสร้างที่เอว โอเคไหมคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่สะโพก โดยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะ แต่ก็ต้องเช็คละเอียดอีกทีนึง แต่ว่าอย่างเช่นเคสเนี้ย บอก step ที่หนึ่งรู้แล้วว่า อ๋อ ปัญหามาจากโครงสร้างส่วนเอว เพราะเราเกิดการขยับที่เอว และแสดงอาการออกมาแบบที่เราเป็นเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องเช็คละเอียดอีกทีว่าตกลงที่เอวเนี่ย กล้ามเนื้ออักเสบ หรือหมอนรองกระดูกมันเสื่อม แต่ถ้าผลตรวจออกมาแบบนี้ โดยส่วนใหญ่เจอว่าหมอนรองกระดูกเริ่มเสื่อมถ้าอายุประมาณ หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ถ้าอายุต่ำกว่านี้ก็มีโอกาสที่เกิดจากข้อต่อที่เกิดความเครียด และไปเบียดเส้นประสาท เพราะจังหวะที่เราแอนแบบเนี้ย ข้อต่อจะเกิดความเครียดและไปเบียดเส้นประสาท ก็จะมีอาการปวดลงไปที่สะโพกหรือปวดลงไปตามแนวขาได้ ค่ะ